สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ เจอกันทุกวันค่ะ จะออกคลิปทุกวันนะคะ ใครที่สนใจอยากเรียนรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และการทำแพทเทิร์นง่ายๆ ใครสนใจที่จะเรียนมาเรียนได้เลยค่ะ ถ้าไม่เข้าใจยินดีสอนให้นะคะ ส่งข้อความมาได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็จะมาทำเป็นแพทเทิร์นแขนเสื้อง่ายๆซึ่งท่านผู้ชมขอมาเป็นแขนยาวนะคะ มีระบายปลายแขน แต่พอดีไม่มีภาพประกอบ จริงๆแล้วการทำก็เหมือนกันค่ะ ก็จะสาธิตเป็นแขนสั้นนะคะ ซึ่งใช้แพทเทิร์นแขนเสื้อมาตรฐานนะคะ กำหนดความยาวตามต้องการ ซึ่งก็แขนระดับนี้ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนติเมตร มีวิธีการทำคล้ายๆกับก้นหอยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยทำแบบก้นหอยไว้ครั้งหนึ่งด้วย มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาดูวิธีการทำกันนะคะ แขนเสื้อจัดสร้างจากแพทเทิร์นแขนเสื้อมาตรฐานนะคะ แบ่งเป็นชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังกำหนดความยาว ยี่สิบแปด เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นกึ่งกลางแขนลงมานะคะ แล้วก็เก็บปลายแขน สิบห้า เซนติเมตร หรือว่า สิบหก เซนติเมตร แล้วแต่ขนาดของผู้สวมใส่นะคะ แล้วก็จะทำระบายวัดขึ้นไป หก เซนติเมตรตีเส้นค่ะ แล้วก็จากจุดกึ่งกลาง จากจุดกึ่งกลางก็วัดมานะคะ ได้เท่าไหร่ก็ให้แบ่งครึ่ง แล้วก็ตีเส้นค่ะซึ่งจะแบ่งออกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนนะคะ แล้วก็ตัดส่วน หก เซนติเมตร ต่อไปก็มาทำในส่วนระบายกันค่ะ ก็ให้ตัดนะคะ โดยที่ไม่ให้ขาดออกจากกัน เว้นไว้นิดหนึ่งนะคะ แล้วก็วางบนกระดาษนะคะ จะแยกส่วนละ ห้า เซนติเมตร
Maar wat er daar is dat ik moet eerst wachten of het uh, schuldig of niet schuldig is. En dan, dan wordt pas op ik zeg nou vastgestaan of het uh, niet schuldig is, of het verkeerd is of niet uh, en een strak t-shirt.
ติดสกอตเทปไว้นะคะ
Dat houdt het in.
ห้า เซนติเมตร
Uh, dus
แล้วก็ให้โค้ง ในส่วนด้านในก็ให้โค้งลักษณะครึ่งวงกลมค่ะ
Nee. Ik heb wel nog heel leuk, maar maar saai, hè?
ในส่วนด้านนอกก็เหมือนกันค่ะ
Dat is ook wel zo.
โค้งใหม่นะคะ
Je moet meer met praten. Die wijst ook iets in En dat, uh, dat die mensen contact meer en die meer meer die uh, zelf wat zijn. En, uh,
ซึ่งเมื่อตัดออกมานะคะก็จะได้เป็นครึ่งวงกลม ในส่วนนี้เวลานำมาเข้ากัน ก็จะมีจุดกึ่งกลางอยู่นะคะ ก็ทำเครื่องหมายไว้ค่ะ
Oktober heb ik alleen Uh, die uh, de, de, lokaal. En
เมื่อตัดออกมาก็จะได้เป็นครึ่งวงกลมนะคะ แล้วก็ในส่วนกึ่งกลางปลายแขนก็ทำเครื่องหมายไว้นะคะ
Mij eerst
ในส่วนใต้แขนทั้งสองด้านนะคะ
daarvan en dat
ให้เผื่อไว้นะคะ เผื่อเหลือเผื่อขาด ถ้าเหลือก็ค่อยตัดทิ้ง แล้วก็นำในส่วนที่กำหนดจุดไว้นะคะ มาต่อกัน
Klaar laten maken.
ก็จะได้เป็นแขนระบายสวยๆแบบนี้ค่ะ
Ik kwam ook op mijn, uh, mijn bankrekening.
ก็จะได้เป็นแขนระบายที่สวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งมีวิธีการทำที่คล้ายกันกับก้นหอยนะคะ
Dergelijke
แต่วิธีการทำแตกต่างกัน
Wat gebeurt er als
รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตาม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ
De langstlevende vergelijkbaar met Australië.